เคยมากินไอติมที่นี่ไหมคะ อยากกินไหม มาเร็ว มานั่งเร็ว
เราเป็นเด็กๆเราจะกินแล้วก็ไม่มีจะกินตอนนี้มีจะกินแล้วก็ให้เด็กๆเขากินเขามีความสุขแล้วก็มีความสุขแล้วก็เออสบายใจแล้ว
เหมือนว่าโลกของเราได้เปลี่ยนสีไป มันสวยงามเกินกว่าจะพบได้ที่ใดโอเวลาดังหยุดเคลื่อนไหวเมืองนี้ไม่เหงาอีกต่อไป ต่อจากนี้ฉันมีเธอ
วันนี้อร่อยไหม ชอบไหม บ๊ายบาย
ถามบอกกินอีกไหมไม่เอาแล้วกินไม่หมดอิ่มแล้ว
ปกติได้ซื้อกินไหม บางวันซื้อเหรอ แล้ววันที่ไม่ซื้อเพราะอะไรไม่ซื้ออะ ตังค์หมด แล้ววันนี้ได้กินฟรีดีใจไหม อ่ะ
นี่มันหน้าคนนี่นะ ใหญ่กับเล็ก
สวยมากเลย สวยกว่าในกล้องอีก ใช่ใช่ นี่มาหน้าโรงเรียนบ่อยๆนะ
ได้เลย
วันนี้ได้หัวใจกลับบ้านไปเยอะเลย
ใครอยากเล่นเกมบ้าง จะให้เต้นเพลงมา
เป็น
เด้ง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 
ฮะ
ใหญ่หรือเปล่า
เปิด เย้ ยัง โคมไฟ แอล อี ดี ได้อะไรเอ่ยอ่าได้โคมไฟเหมือนกันไปเล่นด้วยกันเลยอ่าค่ะไปเล่นด้วยกัน
ไปแล้วไปแล้วอ้าวไอ้หนูตาให้ตังค์อ้าวตาให้ตังค์
หนูจะเอาเงินไปทำอะไรอะคะ
ฉันที่อยากได้
รักแม่ไหม โชคดีมากๆเลย
โอ้เมื่อกี้เต้นดังจริงๆ
เอาเร็วลูกไปกลับบ้าน
เดี๋ยวเดี๋ยวจ่ายตังค์ให้เขาก่อนจ่ายให้เขาหมดเลย
ได้ให้หมด
ซื้อขนมยัง ให้ตังค์ยัง ยังไม่ต้องให้เดี๋ยวให้ทีเดียวเลยจะเอาอะไรก็เอา เอานี่จะเอาไหมขนมอ่ะเอาเลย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 เดี๋ยวจ่ายตังค์ให้เดี๋ยวจ่ายตังค์ให้
อ๋อ
เอาจ่ายให้จ่ายให้เอาตังค์เก็บไป
อันนี้ใส่